สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้เปิดราคาหน้าคอกนะครับผม กลับมาคอกครูเกรียงอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง มีงัวชุดใหม่งามๆนะครับ สำหรับผู้มักแม่สาวนะครับ หรือแม่ท้อง เดี๋ยวไปฟังราคานะครับ ไปเบิ่งรายละเอียดของงัวกันนะครับ เดี๋ยวให้ครูเกรียงเพิ่นฝากเบอร์โทรต้นคลิปจักหน่อยนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
นะครับผม
เบอร์โทรครับผม 086 ครับ
086
415 ครับ
415
2532 ครับผม
2532 คอกอยู่บ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านกะพีครับ
บ้านกะพี ตำบลอุ่มเม้านะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันบ่
เบอร์เดียวกันครับผม
เบอร์เดียวกัน แอดมาไว้ได้ครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวแม่ที่แรก เดี๋ยวมาเบิ่งแม่สาวครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เพิ่นเอาแม่สาวออกมาให้เบิ่งนะครับผม
ตัวนี้ลูกสาวฮุตตันครับ
กินหญ้าดีครับพี่น้องนะครับ
พิษตะข้อไล่
เอาแม่สาวนะครับผม
ลูกสาวฮุตตัน
ลูกฮุสตัน 999 ครับพี่น้องนะครับผม จักเดือนแล้วครับ อายุเพิ่น
สิบ่ 16 เดือนบ่ครับ
ประมาณ 16 เดือนนะครับ ครับผม ลูกฮุสตัน
16 เดือน
ส่วนสูงอยู่ประมาณ 100 เท่าใดครับ
เกือบๆ 140 พุ้นนี่ครับนี่
เกือบ 140 ครับพี่น้อง ตัวนี้ประกันบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอานะครับผม สำหรับผู้มักโครงสร้างนะครับผม สูงใหญ่เด้อครับพี่น้อง แม่นี่นะครับ เต็มสาวนะครับ ได้ลูกอีหลีก็สิขึ้นเกือบ 150 พุ้นละพี่น้อง
นี่ตอนนี้เรา
ครับ สูงใหญ่
เกือบ 140 แล้วครับนี่ตอนนี้
เกือบ 140 ฟังราคาเปิดนะครับ แม่นี่เปิดหลายปานใดเนาะครับผม
เปิดให้เพิ่นต่อนะครับ เปิด 65 ครับผม
เปิด 65,000 มาต่อเอานะครับ
ต่อได้เลยครับ
เอานะครับ
แม่นี่
เอา ส่งฟรีจักโลนี่
คุยกันก็ได้ครับผม
เรื่องการขนส่งกับมาคุยกันเอานะครับเนาะ
ระยะทางจังคุยกันเอา
ระยะทาง คุยตามระยะทางนะครับผม 65,000 ได้อพี่น้อง แม่สาวตัวที่แรกลูกฮุสตัน 99 ใบหลอดมีครบ
ครับ
นะครับผม ใบหลอดมีครบนะครับ เอาแม่ที่สองนะครับผม
ตัวนี้ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์
อันนี้ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์
เราได้ 2 ปีกว่าพอดีครับนี่
อายุ 2 ปีกว่า เป็นแม่สาวบ่ครับนี่
แม่นี่ครับ แม่สาวครับ
เป็นแม่สาวแบรนด์ FN นะครับ
ใบเพชรเพิ่นอยู่ไสบ่นี่
เอานะครับ ได้ใบเพชรมาบ่ครับ
เพิ่นว่าไปเอานำก้นว่าซั่นครับ ท่านได้ไปเอามาอยู่
เอานะครับ มีใบเพชรให้อยู่ครับเนาะ
ครับ
นะครับ ตัวนี้เป็นแม่สาว ส่วนสูงอยู่ 100 เท่าใดครับ
สิบ่เลย 45 อยู่ดอกครับ
45 บวกครับพี่น้องนะครับแม่สาวลูกบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ ตอนนี้เพิ่นทับไปครับ
ผสม 31 ครับผม
KF31 นะครับพี่น้อง ครับ แม่นี่บ่แดงแต่แข้วพี่น้องนะครับ โบดจัด
ผสม 12 13
12 พฤษภา 65
ผมผสมเองครับพี่น้อง ตัวนี้
ผสม 12 พฤษภา 65 สิเข้าเดือนแล้วล่ะพี่น้องนะครับ ก็ผสมอยู่นำครูเกรียงนะครับผม
ผ่านมารอบหนึ่งแล้ว
พี่น้องเมืองกินหญ้าบ่ก้มเลยนะครับผม ไผมักสีจัดๆนะครับ โบดเข้มหน้าขานะครับผม เอาหน้าดำนะครับ เอาจูงให้เบิ่งจักหน่อยนะครับผม ให้เพิ่นย่างให้เบิ่งจักหน่อยนะครับ ผมกินหญ้าบ่เงยนะครับ
เอาพี่เลย
ตัวนี้ผสมในเดือนหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องกับกัมโบ
ครับ
KF31 นะครับผม ครับ เนื้อหนังดีครับพี่น้อง ชีดกระชับนะครับ ลึงงาม ย่างดีครับพี่น้องแม่นี่ สำหรับผู้สนใจนะครับทักทายมาได้นะครับเปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เปิดเอาเป็นราคาว่าท่านประกันทอง แต่ว่าผมคิดว่ามันทองไหม
ครับผม
มันบ่ขึ้นไหม
1 เดือนก็ได้ 30 มื้อนะครับผมจริงๆตรวจ 40 มื้อซื้อ 45 มื้อก็ได้ครับพี่น้อง
คันถ้าเกิดมันทองก็โชคดีไป เปิด69,000ครับ
69,000นะครับเนาะเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง69,000ลูกสาวบิ๊กบุรีรัมย์ F1 นะเพิ่นนำหาใบมาให้ 69,000 ผสม
อย่าต่อหลายนะครับตัวนี้
อย่าต่อหลายเพิ่นว่าเอาห้องไปไว้เพราะหลายเพราะว่าก็ติดถอนมานี่ครับพี่น้อง
มันเป็นเงินคักอยู่ดีนี่
ทำถึกเรียกแล้วพี่น้องเบื้องไข่ครับดำอย่างนี้นะครับหางเงา
อย่าต่อหลายกันแล้วกัน
งามนะครับเอา69มันต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับได้งัวแม่ผสมนะครับรอตรวจท้องอีกอาทิตย์นึงก็ได้แล้วพี่น้องนะครับตรวจท้องอยู่40กว่ามือก็ตรวจท้องได้แล้วนะครับเบื้องแม่ต่อไป
ตัวนี้แม่แยกลูก
อันนี้แม่แยกลูกนะครับ
ผสมหลังตัวนั้นมือนึง
ผสมหลังจากแม่ดำเนาะกับผสมมาเนี่ยประมาณที่วันที่13 14นะครับโอ้แม่นี่150บวกเนาะ
แม่นี่ ครับผม
150บวกครับพี่
ลูกสองแล้วครับ
ลูกที่สองนะครับ
แต่ว่าตัวนี้
แม่ครับ
ลูกแรกเป็นงัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับ
ครับ
อันนี้150บวกด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับก็พอได้ครับได้ทอง
ตัวนี้น้ำเชื่อตัวนั้นใส่31แล้วตัวนี้เลยใส่581
เอานะครับ SK 581นะครับเนาะ
ครับผม
SK 581นะครับผมผสมวันที่13พ่อข้อ65ครับพี่น้อง
ครับ
150บวกพี่น้องเบื้องน้ำลางเล่างามครับพี่น้องนะครับเบื้องเล่าคนเล่าดีนะครับพี่น้องเอา150บวกครับพี่น้องแม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนครับผม
ตัวนี้มันระยะทางการผสมระยะเวลาการผสมซ้ำกันเนาะ
ครับผม
เปิดซ้ำกันครับ
เปิดซ้ำกันนะครับเนาะคือ
อย่าต่อหลายนะครับ
เก่านะครับเนาะ
ครับผมอย่าต่อหลายเด้อ
<laughs> เปิดไว้อย่าต่อหลายแล้วเพิ่นว่านะครับผมเอาจังใดเพิ่นกะนะครับผมเอาของดีมาแบ่งให้พี่น้องเฮามักใส่ใหญ่ๆ
แต่ว่าคันตัวท้องพันนี่โอ้คักแห้ง
พี่น้องงามๆครับพี่น้องแม่นี่นะครับเอาให้เบิ่งบาดยางบ่ทกบ่ถอนนะครับเนาะ
บ่มีครับ
นะครับบ่ทกบ่ถอนแข้งขาดีนะครับสนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ทักทายเพิ่นมาเบิ่งนะครับของคู่เกียงบ้านกะพี่ตำบลอุ้มเหมาอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องนะครับสนใจสองแม่งามๆครับพี่น้องเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยครับคู่นี้ผสมให้เรียบร้อยแล้วนะครับยกคู่ก็ได้ครับพี่น้องนะครับ
ผมผสมเองเลย
ผสมอยู่คอกเพิ่นนี่แหละพี่น้องนะครับผมมายกน้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ได้ครับเอาต่อไปเบิ้งแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งแม่สาวเดี๋ยวจะเบิ้งแม่ติดทองประกันทองนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่สาว
มีแม่หนึ่งอยู่หันแต่ว่ามันเป็นงัวบ่อยากขายนะครับตอนนั้น
<laughs>
มันมีประวัติบุรุษออกก็เลยบ่อยากขายมัน
อันนี้เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้แม่สาวลูกปีศาจแดงครับ
ลูกสาวปีศาจแดงพี่แซด130ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ปีศาจแดงจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่นน่ะ
14 15นี่แหละครับ
14 ถึง 15 เดือนนี่เนาะครับเนาะ
15 เดือน
อยู่ประมาณ140ครับพี่น้องส่วนสูง
ครับประมาณนี้
ปีศาจแดงบ่ได้เฮ็ดเขาด้วยครับพี่น้องแม่นี่เป็นแม่สาวนะครับฟังราคาเปิดนะครับตัวนี้เปิดร้านไปไหนเนาะครับ
ตัวนี้เปิด 65ครับ
60,000กับอีก5,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
60,000กับอีก5,000นะครับ เบิ่ง หน้าตา นะครับถือว่าเป็นสายลูกกระทบหูเสมอปากนะครับบ้านเฮาสไตล์ ส่วนสูง140บวกอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับงัวอายุอยู่ประมาณจะเดือนกว่าครับ
15ครับใบก็มีอยู่
15 เดือนนะครับใบหลอดมีครบนะครับผม ใบมีให้ครบด้วยครับพี่น้องคู่เกียงเพิ่นถืออยู่
มีครับ 15เดือนครับตัวนี้
นะครับมีให้ครบนะครับผมมืองัวทรงผู้มักจะได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ยกคู่กันเลยได้พี่น้องเอาแม่สาวก็ไล่บวกก็แม่นี่อาจจะลดได้อีกหลายนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ทองนะครับผมตัวนี้เป็น
ตัวนี้ทอง31ครับ
งัวทองนะครับผม KF31 เนาะครับเนาะ
ครับทอง 31
ทอง KF31 แม่นี่ ลูกที่ใดครับอยู่ในทอง
มัดกำเนื้อแล้วใหญ่ๆครับนี่
ลูกที่ใดในทองครับ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกป่ะครับผม
เราเขาเง่าแม่นครับเราเป็นงัวสาวใหญ่เขาเง่า
เป็นงัวสาวใหญ่เขาเง่านะครับตรวจทองไปครับแม่นี่
ตรวจแล้วครับแม่นี่
ตรวจเรียบร้อยเด้อพี่น้องประกันทองจักเดือนครับ
6หรือ7นี่แป๊บนึงครับผม
ประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับเนาะ
ประมาณนี้แหละครับ
นะครับเป็นงัวนะครับเขาดอสาวใหญ่นะครับพึ่งผสมติดนะครับพี่น้อง
6 เดือนกว่าๆนี่แหละครับ
6 เดือนกว่าๆกับ KF31 เอาใบหลอดเบิ้งนะครับผม
แม่นครับ
เดี๋ยวเบิ้งใบเบิ้งหลอดครับพี่น้องนะครับผม
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้มีใบมีหลอดครบด้วยพี่น้องนี่หลอด KF31 นะครับผสมมาที่6ธันวา64รับประกันทองครับ KF31 งัวนอกครับพี่น้องแม่นี่ล่ำเง่าปานรถไฟพี่น้อง
ตัวท้องแล้ว กล้ามเนื้อเราดีดีครับตัวนี้
กล้ามเนื้อดีเส้นหลังดียืนงามครับพี่น้องเส้นหลังตรงเปี้ยเลยนะครับสำหรับผู้ มักงัวนะครับเนื้อดีเส้นหลังเง่านะครับผมสันเง่าๆนี่ทั้งสี่แหละพี่น้อง ครับเอาเครื่องโบดด้วยพี่น้องหางเง่าดีนะครับฟังราคาเปิดนะครับผู้เกียง
ตัวนี้เปิด 85 ครับ
แม่ท้อง 80,000กับอีก5,000ได้งัวทองนะครับราคาห้องยังต่อรองได้อีกครับพี่น้องตัวนี้ทอง
ครับผม
KF31 นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องงามดีครับพี่น้องแม่นี่ ถือว่าเป็นงวดที่โครงสร้างมาดีนะครับอาจจะเป็นทรงเสาไงเขาดอเนี่ยนะครับผมแต่กลับเป็นทองแรกนะครับผม
ครับ ท้องแรกครับนี่
เพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับแม่นี่ 80,000หาราคาห้องยังต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
มักอย่างใดน้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ ทักทายเพิ่น
ใครแม่นเอาเขาออกนี่โอ้
<laughs>
มันกำเนื้อมันตีแห้งว่าตัวนี้
นะครับหนอกง่ายเป็นง้อผูพี่น้องครับ
นอกตั้ง
สังเกตเบื้องหนอกเพิ่นครับพี่น้องหนอกตั้งดีนะครับผมเส้นหลังกับตรง
หลังตรง
นะครับเดี๋ยวไปเบื้องคูสุดท้ายนะครับเนาะเป็นคูแม่ลูกครับพี่น้องนะครับผูกอยู่ด้านหลังข้างคุณนะครับ
ครับ แม่ไทย หรือผู้ใดอยากเอาตัวนี้ไปเสี่ยงก็เอาได้นี่
เอาตัวนี้ก็แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ
ตัวนี้เห็นว่ามันมีตัวนี้บางไหนก่อน
มันบ่ลูกออกครับ
มันเคยมาลูกออกเนาะ
แม่นครับ
เคยมาลูกออก
มัน8 เดือนเลยดิ
ท้อง8 เดือนแล้วบ่ครับ
แม่นครับท้อง31 8 เดือนแล้ว
ท้อง KF31 8 เดือนครับพี่น้องแม่นี่ท้องที่ใด
ท้องที่3ครับ
ท้องที่3คือประวัติเคยมีมาลูกออกเนาะครับเนาะ
แม่นครับบอกเพิ่น
แต่ว่า เวลานอนมันปูดออกมาบ่หรือว่ามันออกตอนคลอด
บ่ตอนนี้บ่ออกครับตอนนี้บ่ออก
บ่ออกส่วนมากประวัติคือออกตอนสิคลอดลูกเนาะ
ตอนนี้บ่ออก บ่ เพิ่นว่ามันเคยออกเจ้าของเก่าเพิ่นว่ายามนอนมันเคยออกแต่ว่ามาอยู่ในผมมันบอกจักเที่ย
ก็แสดงว่า แตะกอนเพิ่นอาจจะให้อาหารก่อนคลอดหลายโพดเนาะ
บัดอยู่นำผมบ่
มันเลยดันข้อมดลูกออกเนาะ
แม่นครับ
กินอาหารหลายๆ ดันข้อ แต่ว่าครูเกียงว่ามาอยู่นำเพิ่นเวลานอนเพิ่นก็สังเกตก็บ่มีปูดออกนะครับผม
มันสิคลอดเดือนหน้านี่
เจ้าของเก่าเขาบอกว่าข้อมดลูกมันโผล่ตอนสิคลอดเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอานะครับผม สิคลอดเดือนหน้า เปิดร้านไปไหนครับพี่น้อง เขาจะเอาไปลุ้นเอาลูก
คันเพิ่นยังโทรมาถามกันได้ครับ บ่แพง
จะโทรมาถามเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่แพงเลยครับพี่น้อง เพิ่นว่าบ่แพง
ใจหนึ่งก็ว่าเสียวมันไว้นำ
เอานะครับผม
บ่ยากซุมื้อนี้
เอา
หมอเก่งอยู่
นะครับ <laughs> เพิ่นว่าบ่ยากเลยครับ เพิ่นมีหมอนะครับ อันนี้สำหรับผู้งบบ่หลาย
อันนี้ลูกสาวทองแดง แต่ว่าแม่เราเป็น
เบิ่งงัวไทยนะครับ ลูกสาวของเจ้าทองแดงนะครับ ผมเป็นงัวไทยบ้านเฮาเอิ้นงัวลูกผสมบราหมัน หรือไทยบราหมันนะครับผม
แต่ว่าลูกเราบ่มีแป้วเลยดิ นี่แดงดีคักเด้อ
ลูกมันสีแดงดีแท้นะครับพี่น้อง
ลูกสาวนี่แดงดี
ลูกตัวที่ใดล่ะบัดนี้อยู่นำแม่นี่
สามครับ
ลูกตัวที่สามแล้วครับพี่น้องนะครับ ตัวที่สาม แม่สูงอยู่ประมาณ 125 นะครับผม ประมาณ 125 เอานะครับ ลูกกินนมอยู่ ฟังราคาเปิดนะครับ คู่นี้เปิดร้านไปไหนครับ แม่ลูก
เปิด 47 ครับ ให้เพิ่นต่อเอา
40,000 กับอีก 7,000 ต่อรองเอาเด้อครับพี่น้อง
ครับ แต่ว่าแม่เพิ่นก็นี่ล่ะ สีบ่ดีดอก หน้ามีหน้าทาแป้งหน่อยหนึง
หน้ามีทาแป้งมาเนาะ
แม่นครับ
หน้ามีขนแซมขาวอยู่หน้าจังซี่ครับ
แล้วก็มีคอทางหลังหางเราจะเป็นสีขาวอยู่หน่อยหนึงอยู่คอทางหลัง ทางนี้ครับ นี่ทางนี้
ป้องหางเนาะ
ป้องหาง
เดี๋ยวนะครับ
แต่ว่าลูกบ่มีแป้วบ่มีหยังเลย ลูกบ่มี
ให้ลูกแดงดีเนาะ
ลูกแดงเบิดโตเลยครับบ่มีตำหนิเลย
พี่น้องป้องขาวๆอยู่คอหางหม่องหั้นแหละครับ
ครับ
แต่ว่าลูกนี่สีดีครับนะครับผม
นี่สีลูกเพิ่น
แดงบ่มีแป้วเลยลูกสาวเพิ่นนะครับ 40,000 เท่าไหร่ก็ครับ
47,000 ครับ
47,000 นะครับ สนใจก็
ลูกสิได้เดือนกว่าๆนี่
โทรมาได้นะครับผม คอกงัวครูเกียงบ้านกะพี้ ตำบลอุ่มเม้านะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับครูเกียง
086 ครับ
086
415 ครับ
415
2532 ครับ
2532 นะครับผม คอกงัวครูเกียงนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอบคุณครูเกียงหลายนะครับผม มักแม่ท้องหรือแม่สาวหรือแม่เพิ่งผสมนะครับผม เอาไปลุ้นเอาก็ได้ ราคาก็ถือว่าพอฟังครับพี่น้อง คอกนี้เพิ่นนะครับ ถือว่าเป็นงัวที่ของดีนะครับผม ในราคาประหยัดให้เกษตรกรเฮาผู้อยากจะเลี้ยงงัว หรือว่าจะเอาไปต่อยอด หรือเอาไปเลี้ยงเพิ่มในคอกก็ติดต่อเพิ่นมาได้ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ ขอบคุณครูเกียงหลายนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ